สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับผมวันนี้นะครับเรื่องราวที่เราหยิบยกข้อมูลมาฝากเนี่ยก็มาจากสื่อใหญ่อย่าง The Athletic UK นะครับทำบทวิเคราะห์ครับเกี่ยวกับอนาคตของเมสันเมาส์ครับ
อืม
ครับ
มิดฟิลด์จากเชลซีนะก็กระแสข่าวในเวลานี้เนี่ยก็คือตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่
ครับ
นะเพราะว่าสัญญาเนี่ยเหลือจนถึงปี 2024 ซัมเมอร์นี้จะเหลือสัญญาปีสุดท้ายนะครับแล้วก็เริ่มโดนจับไปเชื่อมโยงกับบรรดาทีมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอังกฤษด้วยกันเนี่ย
ใช่ อือฮึ
นะก็มีหลายทีมที่อยากจะได้ตัวเมาส์ถ้าเกิดว่าการต่อสัญญากับเชลซีเนี่ยมันไม่ลุล่วงนะครับมีการต่อรองเงื่อนไขอะไรต่างๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะ 5 ทางเลือกเกี่ยวกับอนาคตของเมาส์ว่าเขาจะอยู่ต่อหรือเขาจะย้ายทีม
ครับผม
นะครับเจาะลึกข้อมูลกันเลยวันนี้แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับอย่าลืมเติมความสดชื่นนี
ครับผม
่ก่อนจัดรายการ นะครับเอาไปก่อนเลยนี่
วันนี้ขอคำว่า Mason Mount
เมสันเมาท์
สักหลังๆสำเนียงเริ่มเพี้ยนนะ
เริ่มแบบมี
เริ่มฟอร์มตกอยู่นะ
เริ่มก๊อปปี้ไม่ค่อยได้แล้ว
เริ่มไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ฝาก KBank ด้วยครับจากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจครับอย่าลืมโหลดแอป
ครับ
K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับเปิดบัญชีธนาคารทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆโดยไม่มีค่าธรรมเนียมครับ
ครับ อ่ะก็มาเริ่มต้นกันเลย ขอไปดูเกริ่นนำกันก่อนถึงข่าวล่าสุดจาก Athletic UK นะครับซึ่งเขาก็พูดถึงอนาคตของเมสันเมาท์ไว้ดังต่อไปนี้นะฮะโดยนักข่าวที่ชื่อว่าไซมอนจอห์นสันและก็เลียมทูนี่นะครับเป็น2สายข่าวเชลซีเขาก็บอกว่าหากยังต่อสัญญาฉบับใหม่กับเมสันเมาท์ไม่ได้นะฮะ ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็มีโอกาสที่เชลซีจะตัดสินใจขายนะครับเพราะเชลซีก็มองว่าสัญญาเหลือปีเดียวแล้วก็ไม่อยากจะเสียฟรีๆแบบนักเตะก่อนหน้านี้
ครับ
หลายคนที่ไปแบบฟรีๆแล้วไม่ได้อะไรเลยอย่างเช่นอันเดรส คริสเตนเซนไปบาร์ซ่าลูดิเกอร์ไปเรอัลมาดริดโดยที่ไม่ได้ตังค์นะครับทีมที่สนใจหลักๆมี4ทีมเขาบอกว่ามีลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนซิตี้แล้วก็ยูเวนตุสนะครับ รายงานบอกว่าเมาส์เนี่ยขอค่าเหนื่อยในระดับที่สูงก็จริงแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่า 300,000 อย่างที่มีข่าวลือออกมา
อืม
แต่เราก็เชื่อกันว่าน่าจะประมาณสัก 250,000 เท่าๆกับที่ทางริสเจมต้องการนะครับ ซึ่งตอนนี้ปัญหามันมีหลายส่วนที่ทำให้การเจรจาไม่ลุล่วงสักทีนะครับหนึ่งเรื่องสัญญาระยะสัญญาครับเมสันเมาท์ต้องการไม่เกิน 5 ปี แต่ว่าทางเชลซีอยากให้เซ็นแบบยาวๆ 6-8 ปี ซึ่งตรงนี้ยังตกลงกันไม่ได้ด้วย
อืม
นอกจากนี้ยังมีเรื่องลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์แล้วก็โบนัสต่างๆ ที่ detail เยอะ ซึ่งต้องยอมรับว่า timing หรือช่วงเวลาในการพูดคุยตอนนี้มันไม่ดีด้วย เพราะว่าตัวของเมาท์เองก็ยังฟอร์มไม่ค่อยดี ตัวของเชลซีเองก็ฟอร์มไม่ดีเช่นกัน ทำให้เมาท์เองโอกาสที่จะแบบเรียกฟอร์มคืนกลับมาในช่วงเวลานี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างยากด้วย อย่างตอนนี้เขาก็บอกว่าสถิติอย่างการหาโอกาสยิง assist อะไรพวกนี้ การสร้างโอกาสทองก็น้อยกว่าหลาย ๆ ซีซั่นที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ก็คือสิ่งที่ต้องรอดูต่อไปว่าเจรจามันจะเป็นยังไง
คือเล่นให้กับเชลซีมา 4 ปี ปีนี้คือปีที่สถิติแย่สุดเลยนะ
อืม
แย่กว่าปีแรกที่เดบิวต์ขึ้นมาอีกนะครับ หลังจากที่ช่วงปีที่ 2 กับปีที่ 3 นั้นเล่นเด่นจนได้แข้งแห่งปีของสโมสร
อืม
นะครับ ทีนี้ครับเรามาดูกันหน่อยว่าทางเลือกหลังจากนี้ของเมสันเมาท์จะเป็นยังไงนะครับ เราวิเคราะห์กัน 5 มุมแล้วกัน เอามุมแรกก่อนแล้วกันนะครับ อยู่เชลซีต่อนะครับ
อืม
คือโอเค โอกาสขายมีไหมสื่อ The Athletic ที่เป็นสายเชลซีอย่างไซมอนกับเลียมทูมี่บอกเลยว่ามีโอกาสขายนะ แต่อย่าเพิ่งมองว่าย้ายแน่ 100% โอกาสอยู่ต่อก็มีนะครับ แล้วสื่อเขาก็บอกว่าโอกาสที่จะอยู่ต่อเพราะอะไร เพราะว่าทางพอลวินสแตนลีย์นะครับ คนนี้เป็นผู้บริหารของเชลซีกำลังคุยกับเอเย่นของเมสันเมาท์อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดช่วงที่เหลือจนจบซีซั่นเนี่ย ถ้าเมสันเมาท์เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ การคุยสัญญาใหม่อีกรอบด้วยตัวเลขในแบบที่เมสันเมาท์อยากได้เนี่ย มันก็มีโอกาส
อืม
นะครับ คือถ้าเกิดว่าเมสันเมาท์อยากอยู่กับเชลซีต่อจริงๆเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นเด็กปั้นของสโมสรเนี่ย มันอาจจะ win-win ทั้งคู่ก็ได้ ถ้าเรียกฟอร์มเก่งกลับมาเรียกค่าเหนื่อยตามที่ต้องการสักประมาณ 250,000 เท่าริสเจมพวกนี้มันก็อย่าเพิ่งมองข้าม เชลซีตอนนี้สื่อบอกว่าจริงๆแล้วฟอร์มตกทั้งทีมเลยครับ มันมีแค่คนเดียวในทีมที่เรียกได้เต็มปากว่าฟอร์มสม่ำเสมอก็คือเตียโกซิลวา
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ยากเหมือนกันที่จะไปคาดหวังให้เมสันเมาท์เล่นดี เพราะคนอื่นก็ฟอร์มตกกันทั้งนั้นนี่คือสื่อบอกมานะ แล้วก็บอกว่าหลังๆมาเนี่ยแกรมพอตเตอร์จับเมสันเมาท์ไปเล่นหลายตำแหน่งด้วย ก็กู้ฟอร์มยากหน่อย อย่างตอนยุคโทมัสทูเคิลเนี่ยเป็นตัวรุกเยื้องขวา
อือฮึ
ก็เล่นตำแหน่งนี้แล้วก็เล่นได้ดี
อืม
แต่ของพอตเตอร์เล่นกลางรุกบ้าง กลางเบอร์ 8 บ้าง ปีกซ้ายบ้าง นัดล่าสุดอินดี้จัดโดนจับไปยืนกองหน้า
อืม
อืม
ก็มีนะครับ ท้ายที่สุดสื่อบอกว่าโอกาสอยู่กับเชลซีต่อก็ยังมีเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดเรียกฟอร์มกลับมาได้เชลซีก็อาจจะยอมจ่าย แต่มันไม่แน่ไม่นอน เกิดสมมติดันเรียกฟอร์มกลับมาไม่ได้ แต่ต้องการสัญญา 5 ปี ต้องการค่าเหนื่อยมหาศาล ถ้าเชลซีมองว่ามันไม่ win-win ทั้งคู่เนี่ย
ไม่สมเหตุสมผลนะ
แล้วจะเสียฟรีมันก็กระไรอยู่ไง ก็อาจจะมองถึงโอกาสปล่อยตัวออกไป อันนี้ก็มองข้ามไม่ได้นะ
อื
แต่ถ้าในมุมผมยังรู้สึกว่า
ม
ถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนนะ ช่วงสัญญาเหลือสัก2 ปีครึ่งผมให้โอกาสอยู่ต่อ100เลยนะ แต่หลังๆข่าวมันเริ่มแบบเริ่มแรง
อืม
ตอนนี้ผมก็ยังให้เปอร์เซ็นต์อยู่เชลซีต่อ สูงกว่านะแต่ไม่ได้เยอะแล้วถามผมเมื่อเดือนที่แล้วผมให้เป็น 70-30 ตอนนี้อาจจะ
70เดือนที่แล้วคือ70อยู่ต่อ 30ย้ายตอนนี้
ใช่ สัก 60-40
ลดมา 10%
แต่ยังให้โอกาสอยู่ต่อสูงกว่านิดนึงในมุมผมอ่ะลองดูทางเลือกอื่นๆกันต่อ
อืม
ครับผมนะก็ทีมที่ให้ความสนใจเอาจริงๆเนี่ยพอขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะอังกฤษ
อืม
โอเคว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มตกแต่ว่าเราเคยเห็นเมาส์ในเวอร์ชั่นที่เล่นดีมาแล้ว
อืม
นะก็ติดทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นป้ายพร้อมขาย
อืม
เชื่อว่ามีหลายทีมเนี่ยเข้ามาให้ความสนใจแน่นอนนะครับเริ่มที่ลิเวอร์พูลกันก่อนเลยในบรรดาทีมที่ตกเป็นข่าวด้วยลิเวอร์พูลเนี่ยกระแสค่อนข้างที่จะหนักที่สุดเลย แม้กระทั่งนิซ่ากินเซล่าครับนักข่าวสายเชลซีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมเต็งจะคว้าตัวเมาส์ในเวลานี้เพราะว่าสโมสรเนี่ยชื่นชอบมานานแล้วแต่มีแหล่งข่าวเนี่ยถึงขั้นบอกว่าเริ่มมีการพูดคุยระหว่างเอเย่นนักเตะกับตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลไปบ้างแล้วด้วยนะครับเพื่อ
ครับ
นะมองหาทางออกถ้าเกิดว่าดูจากวิธีการเล่นของเมาส์กับสไตล์เจนคล็อปเนี่ยก็ต้องการนักเตะที่มีพละกำลังสูงมีทักษะการเข้าทำที่ดีเมาส์ก็ดูจะตอบโจทย์เรื่องนี้ส่วนเรื่องค่าตัว กับผู้เล่นที่เหลือสัญญาปีสุดท้ายแต่ว่ามีชื่อเสียงแล้วก็เป็นอังกฤษด้วยนะครับก็น่าจะตกอยู่ที่ประมาณสัก 40-50 ล้านปอนด์
อืม
เป็นจำนวนที่ถามว่าจ่ายได้ไหมจ่ายได้ถ้าจะเอาจริงๆเพียงแต่ว่าเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยถ้าเกิดว่าเมาส์เรียกในระดับแบบ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็คงจะยากเพราะว่านี่คือระดับเดียวกับพวกตัวหลักอย่างฟันไดเลยปกติแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลจะต้องแบบเริ่มจากการจ่ายค่าเหนื่อย นะในสัญญาแรกเนี่ยก็คือเอาแบบระดับ 100,000 ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็ต้องมาดูว่าความต้องการของเมาส์เนี่ยเขาจะยอมรับ
อืม
เท่าไหร่
อืม
คือที่เมาส์เรียกกับเชลซีเนี่ยประมาณ 250,000 ใช่ไหมที่เชลซีให้อ่ะสื่อบอกว่าประมาณ 200,000
อืม
อันนี้คือความต่างของตัวเลขประมาณ 50,000 ปอนด์
อืม
อืม
คือผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย สมมุตินะถ้าเมาส์เรียกกับเชลซีเท่านี้แล้วเชลซีให้ไม่ได้ที่อื่นจะมีใครให้ได้
อืม
250,000ตามที่เขาต้องการหรือเปล่า
อืม
ผมไม่มั่นใจเลยนะ
อืม
ว่าใครจะกล้าให้เมาส์ในจำนวน 250,000 ในขณะที่ฟอร์มกำลังปีนี้ดู drop ลงไป
อืม
แต่ว่าในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ย ว่าผมลองถามใจลองให้เพื่อนๆให้คนอื่นลองวิเคราะห์ตามว่า คืออย่างเช่นซื้อนูนเยสเนี่ย140,000อันนี้ค่าเหนื่อยพวกดีอาร์โชต้ากักโปก็อยู่ประมาณสัก100,000มันเป็นสัญญาเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวเล่นไปดีๆขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่มให้
เพิ่มขึ้น
แต่แบบการที่อยู่ดีๆซื้อมาแล้วให้ 250,000 เลยผมยังไม่เคยเห็นใครแบบนั้นนะ มีคนเดียวที่ซื้อมาแล้วได้ระดับ 200,000 เลยทันทีตั้งแต่ซื้อมาเลย คือ เตียโก้คันทาร่าแต่นั่นมันคือผ่านการแบบโอ้โหคว้าแชมป์
อืม
กับบาเยิร์นมาแบบ เยอะแล้วแล้วแบบพิสูจน์ตัวเองมาจนอายุแบบปลายอายุ
อืม
20 ปลายๆแล้วอะแต่เมาส์ยังอายุน้อยอยู่
อืม
ผมว่าลิเวอร์พูลคงไม่แบบอยู่ดีๆโป้งให้200,000เลย ถ้าสมมติจะไปซื้อดีลนี้นะ
อืม
คงยื่นจากแสนกลางๆก่อนผมว่า
คือถ้าเป็น free agent เซ็นฟรีอ่ะผมว่าลิเวอร์พูลจ่ายได้
ให้ได้
แต่พอมันยังไม่เป็นการเซ็นฟรีไง มันมีค่าตัว 40 50 60 ล้านปอนด์เนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่กล้าให้ 250,000 ทันที
ผมว่า 150,000อย่างเงี้ยเป็นไปได้
อืม
แต่เมาส์เอาไหมแค่นั้นแหละ
อืม อืม
แต่ว่าถามว่าลิเวอร์พูลสนใจไหมอันนี้ก็ confirm ได้ว่าผมว่าลิเวอร์พูลสนใจ
อืม
ส่วนถามว่าไปแล้วจะเล่นได้ไหมเอาจริงๆจาก list ที่ว่ามาเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ ดูเข้าสุด
อืม
ถ้าไม่นับเชลซีนะ
อืม
ลิเวอร์พูลดูเข้าสุดเพราะว่า เจอร์เก้นคล็อปค่อนข้างชอบนักเตะสายพละกำลัง
อืม
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาช่วงที่ลิเวอร์พูลครองความสำเร็จแข่งกับซิตี้เนี่ยมันจะแบ่งสายชัดเจนซิตี้จะเป็นสายเทคนิค ส่วนลิเวอร์พูลจะเป็นเชิงกายภาพพละกำลังดีๆวิ่ง pressing ไม่มีหมดพวกนี้เป็นจุดเด่นของเขาซึ่งเมสันเมาท์จุดที่เด่นที่สุดก็คือความขยัน การ pressing ตอนไม่มีบอลพวกนี้อันนั้นคือจุดเด่นของเขา
แรงมี
แรงดีนะครับอันนี้คือแรงดีแล้วก็เล่นเป็นกลางรุกอาจจะเป็น playmaker เบอร์ 10ไม่ค่อย work แต่ว่าถ้าเป็นกลางรุกแบบเยื้องๆข้างใดข้างหนึ่งแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดดูกับแผนของลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นกลาง3นะกลางรับ1แล้วก็เบอร์8 2ตัวไอ้เบอร์8 2ตัวตรงนั้นเนี่ยผมว่าเมสันเมาท์น่าจะเล่นได้เป็น box to box ได้
อืม
เป็นเบอร์8กึ่งเบอร์10อารมณ์ประมาณนี้ด้วยสไตล์ของเขาผมว่าน่าจะเล่นในแผนของเจอร์เก้นคล็อปที่ pressing ได้ไม่ยาก
อืมแล้วผมมองว่าเติมเต็มส่วนหนึ่งได้ด้วยนะ เมสันเมาท์ ผมดูจากคนนอกเนี่ยผมชอบเขาอย่างหนึ่งตรงที่เอาจริงเขาอาจจะชอบหายตัวนะปีเตอร์โบสแต่ถ้าเขามีโอกาสได้ง้างในกรอบหรือนอกกรอบเขายิงไกลดีด้วยผมว่าเนี่ยอาจจะเป็นอาวุธที่สมมุติถ้าลิเวอร์พูลซื้อจริงๆจะเป็นอาวุธที่แบบมิดฟิลด์คนอื่นของลิเวอร์พูลทำไม่ได้
อืม
ไอ้ลูกสอยลูกเติมเข้าไปสอดจากนอกกรอบเราเคยเห็นไวนาดุมมีจุดเด่นตรงนี้แต่พอพ้นยุคไวนาดุมไป ผมไม่เห็นกองกลางลิเวอร์พูลคนอื่นๆที่จะสอดขึ้นไปทำอย่างนั้นได้นะ
คือถ้าดูจากนักเตะลิเวอร์พูลตอนนี้แล้วดูจากคนที่เริ่มโรยรา บทบาทเมาส์มันอาจจะไปแทนเฮนโดไหม
อืมเป็นไปได้
ก็เป็นไปได้
box to box ตัวขวา
เป็นไปได้
ผมมองแบบนี้นะ
แรงเยอะๆหน่อย นะครับอันนี้ก็คือ อันนั้นลิเวอร์พูลใช่ไหมทีนี้มาดูแมนยูไนเต็ดบ้างก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่เลียมโทนี่แล้วก็ไซมอนจอห์นสันระบุชื่อมา แมนยูตอนนี้ถ้าพูดถึงทิศทางสถานการณ์สโมสรโอ้โหเป็นไปในทิศทางบวกเลยเนาะฟอร์มดีผมว่าอันนี้ดึงดูดนักเตะได้แน่แล้วก็ทั้งผลงานนอกสนามเองก็กำลังมีการพูดคุยกับเจ้าของใหม่ แล้วเจ้าของใหม่ดูทรงแล้วยังไงก็น่าจะมีเงินทุนนะครับให้แมนยูไนเต็ดได้จับจ่ายใช้สอยในช่วงซัมเมอร์นะในแง่ของธุรกิจแน่นอนถ้างั้นพูดได้เลยว่าแมนยูค่าตัวจ่ายได้
อืม
ค่าเหนื่อยถ้าจะให้จริงๆก็
ให้ได้
น่าจะให้ได้นะครับ 250,000 น่าจะจัดให้ได้เหมือนกันแต่ว่าแรชฟอร์ดอาจจะต้องว่าฉันต้องมากกว่านะ
อืม
แรชฟอร์ดอาจจะต้องแบบมากกว่าทีนี้จุดที่ต้องมาคุยกันก็คือแมนยูไนเต็ดในระบบ 4-2-3-1 ปัจจุบันเนี่ย ที่ใช้ระบบคู่กลาง นะตัวจริงก็จะมีกาเซมิโร่กับเอริกเซนถูกไหมฮะมีสำรองเป็นเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่แล้วก็มีซาบิเซอร์ที่ยืมมา ก็น่าสนใจว่าถ้าเมาส์ไปจริงๆอ่ะสมมติไม่เซ็นซาบิเซอร์แล้วเอาเมาส์มาแทนซาบิเซอร์ ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ว่าตอบโจทย์หรือเปล่ากับการที่ถ้าเอาเมาส์ไปเล่นคู่กลางมันจะเสียของหรือเปล่าเพราะมัน
อืม
ไม่ค่อยเห็นเมาส์ไปเล่นตรงนั้น หรือถ้าจะเอาขึ้นไปเล่นเป็นเบอร์ 10ต้องไปแข่งกับบรูโน่โอ้โหบรูโน่แฟร์นันเดสนะ
ฟอร์มแบบนี้นะ
world class เอาจริงๆบรูโน่อะฟอร์มมัน world class ไปแล้วเหลือแค่ยัง
ความสำเร็จ
เหลือความสำเร็จแต่จริงๆฟอร์มส่วนตัวบรูโน่มันคือ world class ไปแล้วนะฮะแต่ทีเนี้ยเขาก็อาจจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเป็นตัวสอดเป็นตัวเติมขึ้นมายิงอย่างที่ผมบอก ก็ได้แต่แค่ว่าการเบียดบรูโน่น่าจะยากหน่อย
อืม
นะตรงนี้ก็ กับแมนยูเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหามีแค่ว่าไปแล้วจะเล่นตรงไหนซึ่งผมแอบถามกันโตน่านะว่าเอาไหมกันโตน่าบอกไม่เอา
อืม
กันโตน่าบอกว่ามันไม่ได้ต้องการ
เป็นเอาแมนยูถ้าจะเอากลางรับไปเลยดีกว่า
คืออันนี้มันไม่ใช่กลางรับอะเอาไปเล่นต้องถามพวกนี้ดีกว่าเคยเล่นคู่กลางบ้างไหม
อืม
เคยเล่นยุคแฟรงค์แลมพาร์ดแต่ไม่ดี
เนี่ย
เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำแล้วไม่ค่อยดี
อืม
คืออย่างของแมนยูเนี่ยถามว่าเมสันเมาท์เล่นกลางรุกได้ไหมจริงๆมันเล่นได้นะแต่เมสันเมาท์ไม่ใช่นักเตะประเภทที่จะไปแทง killer pass จ่าย key pass นัดละ 4-5 ครั้งซึ่งดูแล้วแผนของเทนฮากต้องการเบอร์ 10 แบบนั้นแบบบรูโน่คนที่พร้อมแทงคนที่พร้อมป้อนให้เพื่อน
อืม
แต่ของเมสันเมาท์ไม่ใช่แบบนั้น
อืม
อืม
ผมก็เลยมองว่าถ้าเอาไปเป็นเบอร์ 10 ในแผนแมนยูไม่ work ยกเว้นเอริกเทนฮากเล่นเป็น 4-3-3คาเซมิโร่ตัวรับแล้วก็บรูโน่เป็นเบอร์
อืมอืม
8 กึ่งเบอร์ 10 แล้วเมสันเมาท์เล่นตำแหน่งของคริสเตียนเอริกเซน
อ
เอาไว้สลับลงอะไรอย่างเงี้ย
ืม
สลับกันลงเบอร์ 8 กึ่งเบอร์ 10 แต่ไปแล้วไม่ใช่ตัวหลักแมนยูก็คงไม่กล้าให้ 250,000 ไหม
ก็จริง
มันต้องการันตีตัวจริงอ่ะ
เอา200,000แล้วไปเป็นตัวสำไม่ต้อง250,000 200,000ไปเป็นตัวสำรองก็ยังกระไรเลยใช่ไหม
คือถามว่ามันหาช่องให้เมสันเมาท์เล่นได้ไหมถ้ามันจะหาก็หาได้เหมือนที่ผมบอกแต่มันไม่ได้เหมือนของลิเวอร์พูลที่แบบมันเห็นภาพชัดกว่า
อืม
อืมอืม
ผมมองแบบนี้นะ
อืม
ครับผม
ต่อจากแมนยูครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนซิตี้เนี่ยเรื่องการเงินต่างๆไม่มีปัญหาครับเหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะข้ามมาที่เรื่องบทบาทในทีมเลยดีกว่าสถานการณ์ในทีมแมนซิตี้เนี่ยกุนโดกันมีโอกาสย้าย free agent นะครับแล้วก็จะทำให้ตำแหน่งเบอร์ 8 น่าจะว่าง 1 คนรวมไปถึงต้องรอดูอนาคตแบร์นาโดซิลวาด้วยว่าจะเป็นยังไง เมาส์เนี่ยถ้าเทียบแล้วน่าจะไปทางคล้ายกุนโดกันมากกว่าเวอร์ชั่นขยันแล้วก็เติมขึ้นไปทำประตูได้ก็ดูจะมีมุมที่น่าจะเข้ามาแทนที่ได้เหมือนกันแต่ถ้าจะแทนแบร์นาโดเนี่ยอาจจะไม่ตรงคุณสมบัติเพราะว่าแบร์นาโดเด่นเรื่องการไปกับบอลครองบอลยอดเยี่ยมทักษะยอดเยี่ยม
อืม
อืมอืม
คือจริงๆผมให้ซิตี้อ่ะเหมาะรองจากลิเวอร์พูล
อืมอืม
อืม
เพราะว่า ดูบทบาทแล้วซิตี้เป๊ปโอเคหลังๆเล่นเป็นแผน 3-2-4-1 ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเอาแผนที่เขาเคย stable เคยเสถียรที่สุดมันคือ 4-3-3 1 กลางรับแล้วก็2 playmaker เบอร์ 8 กึ่งเบอร์ 10 เดอบรอยคนนึงอ่ะอีกคนนึงก็เป็นแบร์นาโดเล่นกุนโดกันเล่นแต่ก่อนก็เป็นดาบิดซิลบาเล่นไอ้ตำแหน่งตรงนั้นนะเมสันเมาท์เล่นได้เบอร์ 8 กึ่งเบอร์ 10 ตรงนี้เพียงแต่จุดที่ผมมองว่า กับซิตี้อาจจะไม่ได้คลิกเท่าลิเวอร์พูลก็เพราะว่าเมาส์มันไม่ได้สุดโต่งเรื่องเทคนิคขนาดนั้น
อ
คือผืมมองว่า
ม
ผมมองว่าแผนของเป๊ปอ่ะมันต้องแบบ basic การครองบอลเหนียวมากอ่ะ
ตอนเข้าพื้นที่แคบๆก็ต้องเล่นได้ด้วยอ่ะ
เออ ความสามารถเฉพาะตัวมันต้องเหนียวมากอ่ะคือถามว่าเมาส์เก่งไหมเขาก็เก่งนะผมว่าเล่นได้แต่เทียบกันอ่ะ ของลิเวอร์พูลไม่ได้ fix ว่าต้องเทคนิคจ๋ามาก แต่ขยันมาก่อน
อืมอืมอืม
ใช่ไหมแต่ของซิตี้อ่ะ
ต้องเทคนิคด้วย
ขยันขยันก็สำคัญแต่เทคนิคมันมาก่อนขยันไงผมก็เลยมองว่าไปซิตี้ก็เล่นได้แต่กับลิเวอร์พูลคลิกกว่า
อืม
เออ
คือมันพอนึกภาพกับซิตี้อะเมาส์ผมว่ามันก็มีคนที่ทำแบบเนี้ยได้อย่างแบร์นาโดอย่างโฟเดน
อืม
อืม
ก็เล่นวิธีการเล่นคล้ายๆกับเมาส์ได้
อืม
เล่นในแบบเดียวกันมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรจะต้องเสริมยกเว้น แบร์นาโดย้ายอย่างนี้เพราะว่ามันก็ยังไม่แน่นอนถูกไหม
อืม
ยกเว้นย้ายคู่อ่ะ
แต่เอาแค่แบร์นาโดไม่ย้ายนะแล้วแค่ไปแทนกุนโดกันอันนี้อาจจะพอได้แต่แค่มีคำถามเรื่องที่โบ๊ทบอก
เออ ใช่
เรื่องแบบสไตล์เพราะว่าเอาจริงๆ
เทคนิคนะ
กุนโดกัน เทคนิคดีนะ
อืม
ดี
โคตรดีเลยแหละแม้ถ้าบางคนอาจจะมองว่า <laughs> แบบไม่ถ้าไม่ดูละเอียดนะแต่กุนโดกันมันดีมากการออกบอลก็เทพ
อืม อืม
จังหวะแบบเติมสมมติไม่ใช่แค่ว่าสอดขึ้นไปยิงอย่างเดียวกุนโดกัน ช็อตที่ต้องถอยมานิดนึงแล้วต้องเป็นตัว spare บอลก็โคตรแม่นชิปบอลตักบอลได้แม่น
อืม
เพราะมันเคยเล่นตำแหน่ง Deep Lying Playmaker มาก่อน
ถูกต้อง
อืม
สมัยอยู่ดอร์ทมุนด์มันเป็นตัวต่ำนะครองบอลเหนียว basic เลยแน่นมาก
อืม ครับผม
ครับผม
ทีนี้ทีมสุดท้ายที่อยู่ใน list ด้วยนะครับก็ค่อนข้าง แตกต่างเพราะว่าไม่ได้เป็นทีมในอังกฤษ
ครับ
นั่นก็คือยูเวนตุสนะครับด้วยสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของยูเว่ครับโอ้โหมีคดีความเยอะแยะมากมายก็ อาจจะยากหน่อยในเรื่องของการจ่ายค่าตัวแต่คือมันมีประเด็นจุดเชื่อมโยงนั่นก็คือกองกลางของยูเว่หลายคนเนี่ยที่เขาตกเป็นข่าวว่าจะย้ายทีมนะครับในรูปหลักๆเนี่ยก็จะมี3คนใช่ไหมราบิโอ ปาริเดสแล้วก็แม็กเคนนี่นะครับตำแหน่ง นะคือเอาเมาส์ไปเนี่ยผมว่าเขาหาที่ลงให้กับนักเตะได้อยู่แล้วสำหรับยูเวนตุสแต่ว่าผมว่าก็ติดปัญหาเรื่องของเงินนะ
ใช่
ถ้าเป็นแบบอ่ะค่าตัวด้วย 40-50 ล้านสมมติเราเอา
อืม
rate เดียวกับเนี่ยที่สื่อบอก แล้วก็ค่าเหนื่อย สมมติตีเท่ากัน 250,000 ผมว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ หนักเกินไปสำหรับยูเว่นะครับคือแผนน่ะไม่ห่วง
อืม
3-1-4-2 นะคือเล่นเป็นเบอร์ 8 ยืนหลังกองหน้าได้ มันมีตำแหน่งให้ลงอยู่แล้วแต่ว่าด้วยปัจจัยเรื่องการเงินเนี่ยอาจจะทำให้ยูเวนตุสน่าจะดูมีน้ำหนักน้อยที่สุดในบรรดา list ที่เรารวบรวมมา
ก็ขนาดราบิโอก็เรียกประมาณ
อืม
250,000 ยูเว่ก็ไม่สู้อะ
ใช่จ่ายไม่ไหว
ใช่
อันเนี้ย250,000พอๆกันแล้วมีค่าตัวด้วยไง
ใช่แล้วผมตั้งคำถามเลยว่ากับนักเตะอังกฤษที่ยังมีทางเลือกของตัวเอง
ใช่
แบบยังเป็นที่ต้องการของตลาดอ่ะผมว่าการย้ายไปลีกต่างแดน
โดยเฉพาะอิตาลี
ใช่ผมว่า
ต้องใช้คำนี้
มันยังแบบ เอองั้นฉันอยู่อังกฤษต่อแต่อย่างพวกเราเห็นพวกคริสสมอลลิงพวกอะไรที่ไปผมว่าคริสสมอลลิงมันคือทางเลือกอาจจะเหลือน้อยแล้วไปแบบนี้ดีกว่า
อืม
อย่างเมาส์ผมยังเชื่อว่า เขายังเล่นระดับสูงกับทีม Big Six ได้ ก็เลยผมรู้สึกว่าถ้าเคสนี้กับยูเว่น่าจะยากสุดเลยในบรรดา list
แต่ ใส่เข้ามาให้รู้ว่ามันไม่ได้มีแค่ในทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวที่มีข่าวด้วย
ครับ
จริงๆผมเห็นเนี่ยคือนอกจากยูเว่แล้วนะมีเชื่อมโยงบาซ่า มีโยงไปเอซีมิลาน นู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็อันนี้คือเบื้องต้นหลักๆที่เราใส่มา4ทีม
ถ้าถามผมว่าเมาส์จะกลับมาได้ไหม ถึงแม้ผมจะยังให้เปอร์เซ็นต์อยู่เชลซีต่อ 60% นะแต่ผมว่ากลับมาได้ไม่ได้อยู่ที่แกรมพอตเตอร์ด้วย
อืม
ถ้าโค้ชยังเป็นแกรมพอตเตอร์ ผมว่ากลับมายากเพราะอะไรไม่ได้หมายความว่า เอ้ยมันโค้ชอ่อนแล้วนักเตะต้องอ่อนตามแบบนี้เสมอไปนะคือแบบนั้นก็มีแต่ไม่ได้หมายความทุกเคสแต่ที่ผมจะสื่อก็คือว่า หลังๆมาแกรมพอตเตอร์เริ่มไม่สวิงแผนการเล่นละ
อืม
เล่นแผนเดียวคือ 4-2-3-1 กลางคู่แล้วก็แดนลุก3ตัวกองหน้า1ซึ่ง ตอนนี้มันไม่มีตำแหน่งให้เมาส์ในการเบียดคือจะไปแย่งปีกซ้ายเพิ่งซื้อมูดริกมา
อืม อืม อืม
อืม
ปีกขวามันมีซีเยกมีโนนี่มาดูเอเคมีราฮีมสเตอร์ลิงอ่ะ
แล้วเมาส์ถ้าไปเล่นปีกขวาก็ดูไม่ค่อย work ใช่ไหม
เมาส์ตำแหน่งที่ดีสุดของเมาส์คือกลางรุกเยื้องขวาในยุคทูเคิลไม่ใช่ปีก
แต่ไม่ใช่ปีก
3-4-2-1 เป็นกลางรุกเยื้องขวาอันนั้นคือดีที่สุด
ถ้าชิดริมเส้นเกินไปก็ไม่ดีต้องผูกเข้ามาหน่อย
ใช่ เมาส์จะดีก็ต่อเมื่อได้ combo กับวิงแบ็ก
อ่า
หรือถ้าจะมาแย่งตำแหน่งเบอร์10กองกลางตัวรุกตอนนี้เบียดชูเอาเฟลิกซ์ยาก ใช่ไหมกองหน้านั้นล่าสุดอาจจะอินดี้พอตเตอร์เอาไปเล่นแต่ผมว่ายังไงก็ตามแกคงไม่โดนจับไปเล่นกองหน้าหรอกก็ต้องเป็นพวกฮาแวร์ตซ์เป็นพวกดาวิดดาโตรโฟฟาน่าพวกนี้จะมาแย่งคู่กลางเพิ่งไปซื้อเอนโซมา
อืมโอ้โห
แล้วมีกอง
ถ้าไม่เปลี่ยนระบบคือไม่มีที่ลง
ถ้ายังเล่นแผนนี้ต่อ 4-2-3-1 แบบนี้ต่อยาก มันเบียดหลักๆที่เมาส์ต้องแข่งก็คือปีกซ้ายกลางรุกปีกขวาแต่ตอนนี้มันเหมือนเห็นภาพว่าเชลซีไปซื้อตัวใหม่ๆมาไงมันค่อนข้างยากแล้วดูตำแหน่งของเฟลิกซ์ดูโมดริกดู คนอื่นๆเนี่ย ด้วยฟอร์มการเล่นอาจจะยังไม่ได้มีประตูมีแอสซิสต์อะไรบ้างแต่มัน ถ้าเอาแบบ โค้ชเนี่ยเขาอยู่ซ้อมทุกวันเนี่ยถ้าเมาส์ซ้อมดีกว่าเมาส์ต้องได้ลงก่อนแล้วถูกไหม
อืม
อ่า
แต่ว่าตอนนี้อย่างปีกซ้ายถ้าไม่นับนัดล่าสุดนะก่อนหน้านี้ก็เป็นมูดิกจองกลางรุกมันก็เฟลิกซ์ปีกขวาก็แข่งกัน2คนซีเยกกับโนนี่มาดูเอเค
อืมยากอยู่นะ
ผมว่าผมถึงบอกไงว่าถ้าโค้ชยังเป็นแกรมพอตเตอร์และถ้ายังเล่น 4-2-3-1 แบบนี้ต่อ ผมว่าค่อนข้างยากที่จะกลับมาคืนฟอร์มได้ ยกเว้นมีการเปลี่ยนโค้ชฤดูกาลหน้า ข่าวอาจจะบอกว่าถ้าซัมเมอร์แล้วยังไม่ต่อสัญญาคือจะขายใช่ไหมแต่ผมก็ยังไม่อยากมองข้ามมุมที่แบบปล่อยจนเหลือสัญญาปีสุดท้ายนะถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชแล้วเขากลับมาคืนฟอร์มดีมันอาจจะเกมพลิกก็ได้ไงแต่ตอนนี้ผมมองว่า 4-2-3-1 กับแผนพอตเตอร์เบียดยากว่ะ
คือถ้าเอาตอนนี้สมมุติเลยถ้ามันเกิดเป็น worst case อย่างที่โบ๊ทบอกสำหรับแฟนเชลซีนะก็คือตัวนักเตะคืนฟอร์มไม่ได้ นั่นแปลว่าโอกาสในการต่อสัญญาก็น้อยด้วย แล้วก็มีโอกาสย้ายสูง คือเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นไปอีกโอกาสย้าย
ยกเว้นบอร์ดบริหารต้องมาแบบ
ใช่ไหม
royalty จริงๆอ่ะว่าไอเด็กคนนี้มันแบบจงรักภักดีมันตลอดมันเป็นเด็กปั้นแล้วมันอินกับความเป็นเชลซีมากอ่ะ ก็ซื้อใจซึ่งแฟนเชลซีก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องนี้แต่มันก็มองข้ามในมุมนั้นไม่ได้เหมือนกันนะด้วยการที่เขายังอายุยังน้อยแล้ว
อืม อืม
ผมมองแบบนี้เล่นไม่ดีผมก็วิจารณ์ตรงๆว่าตอนนี้เมาส์ไม่ดีจริงๆแต่ผมก็แอบคิดนะว่าถ้าเลือกได้ผมก็ยังอยากให้อยู่ต่อ
อืม
เพราะอะไรหนึ่งดูฟอร์มมาคัสแรชฟอร์ดปีที่แล้วแรชฟอร์ดเป็นไงอะทั้งฤดูกาลยิงได้5ลูก
อืม
ปีนี้แรชฟอร์ดแม่งร่างทอง
ใช่
ความมั่นใจ
บางทีนักเตะมันฟอร์มตกกันได้แล้วตอนนี้โค้ชเชลซีก็ผลงานไม่ดีมันไม่ดีทั้งทีมด้วย อย่างที่สองก็คือผมกลัวว่าถ้าปล่อยไปแล้วผมจะเสียดายเหมือนเควินเดอบรอยเหมือนโมซาลาห์ที่ตอน
เดี๋ยวไปเล่นดีกับที่อื่น
อยู่กับเราเป็นแบบนี้แต่ไปกับทีมอื่นมันเทพอะแล้วเมาส์มันเพิ่งมาฟอร์มตก ไม่ดีผมก็วิจารณ์ตามตรงว่าตอนนี้ต้องสำรองแต่เลือกได้ผมก็อยากให้อยู่ต่อ
อืม
ครับผมอ่ะโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของเมสันเมาส์นะติดตามดูกันก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกิน
ครับ
คือผมว่าถ้าจะต่อสัญญาจริงๆอ่ะมันควรจะจบได้ก่อนตลาดซัมเมอร์จะเปิด
อืม
นักเตะที่เหลือสัญญาปีสุดท้ายนะอันนั้นคือความรู้สึกผมแต่ถ้า
ครับ
ลากยาวไปจนแบบตลาดซัมเมอร์ปิดไปแล้วแล้วยังไม่ต่อสัญญาโอ้โหโอกาส
ใช่
ย้ายในเดือนมกราคมหรือว่าย้ายฟรีมีสูงเลย
ใช่ถ้าจริงๆผมว่าถ้าดูจากที่เชลซีเขาจะขายเลยแหละซัมเมอร์ถ้าเกิดต่อสัญญาไม่ได้ผมว่าถ้ามันยังต่อไม่ได้ถึงซัมเมอร์อย่างที่ขวัญบอก
ใช่
ตัวนักเตะน่าจะต้องเริ่มคุยกับที่อื่นแล้วด้วยซ้ำอืม
ครับอ่ะโอเคนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบหนึ่งก่อนจากกันครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็
ครับ
K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป
ครับ
K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วก็กลับมาเจอกับเจาะประเด็นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เรา3คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ